เอาสวัสดีครับ หัวเราะประหลาดหัวเราะประหลาดในรอบหลายปี <laughs> จนเมียชะโงกหน้ามาดูครับเอาสวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนะบันๆด้านกีฬาฟุตบอลคลิปนี้ไม่ได้มาแสดงทัศนะครับโอ้โหนั่งดูข่าวตั้งแต่ตื่นขึ้นมานะครับเรียกว่าทั้งสื่อไทยสื่อต่างชาติ จนมาถึงช่วงเย็นนะครับก็ช่วงบ่ายแล้วกันบ่ายเมืองไทยนะครับก็เป็นทางด้านของ โรมาโน่นะครับก็มีการรายงาน confirm ว่า ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอนะครับให้กับ FC ปอร์โตในการดึงตัวหลุยส์ดิอาซมาร่วมทีมจริงๆนะครับ ก็ แล้วก็มีแหล่งข่าวบางแหล่งนะครับว่าสเปอร์เองก็ไม่ยอมนะครับคือก่อนหน้านั้นเสนอไป38ล้านปอนด์ปอร์โตปัดตกนะครับสเปอร์ก็เหมือนกับพยายามจะ จัดโปรโมชั่นให้กับปอร์โตพินาแต่ว่าสิ่งที่ลิเวอร์พูลได้เปรียบก็คือเรื่องของใจของดิอาซนะครับที่รู้สึกว่าเขาเรียกอะไร มีอยู่สื่อหนึ่งผมเปิดไปดูในทวิตเตอร์นะครับเขาทำภาพขึ้นมาเหมือนกับว่าเลือดของดิอาซเนี่ยมันเป็นสีแดงนะครับมันไม่ใช่สีขาวมันไม่ใช่เลือดไก่ว่าอย่างนั้นเถอะนะก็ประมาณนั้น ประมาณสัก4ชั่วโมงก่อนหน้าที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมก็ลังเลอยู่เอ๊ะจะทำคลิปตอนไหนดีจะรอให้มันเป็น breaking news ตัดสินใจชูเสื้อแล้วเลยหรือเปล่านะครับ ประมาณช่วง9โมงเช้าวันนี้นะครับ มีการอ้างอิง นะครับทางด้านเจมส์เพียซเนี่ยได้มีการทวีตนะครับในทวิตเตอร์ของเขานะครับมีการอ้างอิงแหล่งข่าวเป็นThe Athletic นะซึ่งเป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเขาเรื่องของการลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ60ล้านปอนด์ นะครับหรือยูโร ก็นั่นแหละนะเอาเป็นว่ามัน confirm ว่ามีการยื่นแน่นอนนะครับซึ่งเจมส์เพียซเนี่ยน่าจะเป็น นักข่าวสายหงแดงที่ confirm เป็นคนสุดท้ายต่อมาจากโรมาโน่นะครับโรมาโน่นั้นก่อนยืนยันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่อยรอทางการอีกทีนึงว่าจะอย่างไรนะครับแต่ขณะที่ผม ถามว่าทำไมผมถึงตัดสินใจทำคลิปนี้นะครับเนื่องจากผมไปดูใน Twitter ของเจมส์เพียซนะครับ หลังจากที่เขามีการทวีตเรื่องของ ยืนยันว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ60ล้านปอนด์ซื้อตัวหลุยส์ดิอาซเนี่ยนะครับประมาณ1ชั่วโมงครับ1ชั่วโมงก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้นะครับผมนั่งอัดคลิปนี้16นาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ 18:45 นาที 6โมงเย็นเกือบ1ทุ่มเมืองไทย นะครับแต่ว่า Twitter ของ เจมส์เพียซเนี่ยที่ผมจะยกมาคุยกับเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็คือ 17:41 นาที ก็คือประมาณ1ชั่วโมงที่แล้วครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องใช้การแปลช่วยนะครับ เจมส์เพียซ ทวีตเอาไว้ว่าเนื่องจากหลุยส์ดิอาซเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลจะพิจารณาข้อเสนอสำหรับดิวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะก่อนถึงเส้นตายในวันจันทร์ เห็นไหมครับก่อนหน้านั้นเหมือนกับลิเวอร์พูลปฏิเสธการยืมตัวไม่ว่าจะเป็นมินามิโนะแนทฟิลลิปหรือโอริกี้ที่จะทยอยกลับมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ พอข่าวแบบนี้นะครับแม้ว่า เจมส์เพียซจะไม่ได้บอกว่าการ ยื่นข้อเสนอของลิเวอร์พูลเนี่ยทางปอร์โต้ตอบตกลงแบบ 100% แล้วนะครับรอแค่การชูผ้าพันคออะไรก็ว่ากันไปแต่เราสามารถตีความได้ว่าคำว่าหลุยส์ดิอาซเตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้ก็เท่ากับว่า ดีลมันน่าจะสำเร็จแล้วใช่ไหมนะผมไม่ใช่สายข่าวกีฬาแต่นานๆจะมาเล่นข่าวนี้สักทีอ่ะถ้าได้แบบนี้ถ้าตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้รายละเอียดหลังจากนี้ผมไม่แน่ใจว่าหลุยส์ดิอาซจะมาลิเวอร์พูลในเดือนกุมภาเลยหรือเปล่านะครับหรือเซ็นก่อนแล้วปล่อยให้ FC ปอร์โตยืมตัวเล่นจนจบฤดูกาลแล้วค่อยมาซัมเมอร์หรือเปล่านะครับอันนี้เดี๋ยวรอรายละเอียดแล้วกันเอาเป็นว่าผมเอาข่าวนี้มาจากทางด้านของเจมส์เพียซมาฝากนะครับซึ่งเอ่ยชื่อนี้เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็น่าจะโอเคเดี๋ยวรอดูว่ากลางดึกคืนนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้ข่าวนี้จะถูกกระพือขนาดไหนเพราะตลาดหน้าหนาวใกล้จะปิดแล้วนะครับเลยแค่วันนี้29 30 31เสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะ จวดแน่นอนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันมีอะไรที่ breaking news เดี๋ยวผมอาจจะมาสรุปอีกทีนึงอันนี้เอาสั้นๆเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเมียงอนแล้วเด็กมาดริดเด็กมาดริดงอน <laughs> สวัสดีครับ จวด ดีใจไม่รู้จะออกท่าอะไรดี